ถ้าพูดถึงคำว่า ความหรูหราเคลื่อนที่ได้ หลายคนคงนึกถึงชื่อของ Mercedes-Benz ก่อนเสมอและในปี 2026 นี้ Mercedes ก็ได้ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดของรถบ้าน ด้วยการเปิดตัวรถบ้านระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Mercedes Motorhome 2026 ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการเดินทางที่หรูหราและความสะดวกสบายในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่ไม่ใช่แค่รถบ้านแต่มันคือคฤหาสน์เคลื่อนที่ที่รวมความเป็นรถหรูจากเยอรมันเข้ากับความอิสระของชีวิตบนท้องถนนได้อย่างลงตัวตั้งแต่แรกเห็นภายนอก ตัวถังของ Mercedes Motorhome 2026 จะดึงดูดสายตาทันทีด้วยดีไซน์ที่สะท้อนความหรูหราแบบโมเดิร์น เส้นสายเรียบหรูแต่ทรงพลังไฟหน้าแบบดิจิตอล LED Matrix ที่สามารถปรับทิศทางและความสว่างได้อัตโนมัติตามสภาพถนน กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ดาวสามแฉกส่องสว่างในยามค่ำคืนให้ความรู้สึกเหมือนเรือยอชต์สุดหรูบนล้อ ตัวรถมีขนาดยาวกว่า 7 เมตร กว้างกว่า 2.3 เมตร และสูงกว่า 3 เมตร ให้พื้นที่ใช้สอยภายในที่กว้างขวางจนสามารถยืนเดินได้สบายด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายแบบ Airflow Aerodynamic Design ที่ช่วยลดแรงต้านลมทำให้การขับขี่นิ่งและประหยัดพลังงานมากขึ้น ประตูทางเข้าด้านข้างใช้ระบบไฟฟ้าเลื่อนอัตโนมัติ พร้อมบันไดขึ้นลงแบบปรับระดับอัตโนมัติที่ยื่นออกมาทันทีเมื่อเปิดประตู หลังคารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่สำหรับจ่ายพลังงานให้กับระบบภายใน ช่วยให้สามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้แม้ไม่ได้ต่อเข้ากับไฟภายนอกเมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือ กลิ่นอายของความหรูระดับ S-Class เพราะ Mercedes นำแนวคิดการออกแบบจากห้องโดยสารของ S-Class มาใช้แทบทั้งหมดภายในตกแต่งด้วยหนังแท้นัปป้าคุณภาพสูงผสมผสานกับลายไม้วอลนัทและไฟ ambient light ที่สามารถปรับได้มากกว่า 64 สีเบาะนั่งปรับไฟฟ้าทั้งหมดพร้อมระบบนวดอุ่นและระบายอากาศได้ในตัวบริเวณด้านหน้าของห้องโดยสารเป็นที่นั่งของคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า ที่ออกแบบให้คล้ายกับคออกพิษของรถหรูระดับแฟลกชิปของ Mercedes หน้าจอขนาดใหญ่แบบ MBUX Hyperscreen ที่รวมทั้งระบบควบคุมการนำทางและกล้องรอบคันไว้ในจอเดียวระบบเสียงจาก Burmester 3D Surround Sound ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์เคลื่อนที่เมื่อเลื่อนเข้ามาในส่วนของห้องพักอาศัย คุณจะพบพื้นที่ที่ออกแบบมาอย่างลงตัว มีโต๊ะกลางที่สามารถปรับพับได้สำหรับทานอาหารหรือทำงาน ครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบครันมีเตาไฟฟ้าเตาอบขนาดเล็กอ่างล้างจานและตู้เย็น 2 ชั้นพร้อมช่องแช่แข็งส่วนห้องน้ำก็ติดตั้งระบบชักโครกอัตโนมัติพร้อมฝักบัวแรงดันสูง มีเครื่องทำน้ำอุ่นระบบไฟฟ้าแบบทันสมัยห้องนอนด้านหลังของรถตกแต่งอย่างหรูหราเหมือนห้องพักโรงแรม 5 ดาวเตียงขนาด king size พร้อมฟูก memory foam ผ้าม่านไฟฟ้าที่สามารถควบคุมด้วยเสียง และทีวี OLED 50 นิ้วที่ซ่อนอยู่ในผนังสามารถเลื่อนขึ้นลงได้อัตโนมัติด้วยรีโมทคอนโทรล ระบบเสียงภายในห้องนอนถูกออกแบบมาให้รองรับ Dolby Atmos เพื่อมอบประสบการณ์ความบันเทิงระดับสูงสุดสมรรถนะของ Mercedes Motorhome 2026 นั้นไม่ธรรมดาเลยเพราะใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ V8 ขนาด 4.0 ลิตรให้กำลังสูงสุดกว่า 460 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 700 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบ CMATIC All Wheel Drive ที่ให้การยึดเกาะถนนยอดเยี่ยมแม้ในเส้นทางลื่นหรือภูเขา ระบบเกียร์อัตโนมัติ 9G Tronic ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ แต่การควบคุมของมันกลับง่ายและมั่นคงกว่าที่คิด ด้วยระบบ Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้ตามสภาพถนน ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและเงียบสงบอย่างเหลือเชื่อ ระบบช่วยขับอัตโนมัติระดับสูงเช่น Lane Keeping Assist Adaptive Cruise Control และระบบตรวจจับวัตถุรอบคัน 360 องศาทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจตลอดการเดินทางในด้านเทคโนโลยีการประหยัดพลังงาน Mercedes ได้ติดตั้งระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเมื่อขับในเมือง หรือสามารถใช้โหมดไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางประมาณ 50 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการใช้งานในแคมป์หรือพื้นที่ที่ต้องการลดเสียงรบกวนและมลพิษระบบความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ เพราะมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงจาก Mercedes เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอด และระบบป้องกันการชนด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันที่ครอบคลุมทั้งพื้นที่นั่งและพื้นที่นอนด้านพลังงาน และระบบควบคุมไฟฟ้าในรถถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด มีแบตเตอรี่ลิเธียมขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บพลังงานได้เพียงพอสำหรับการใช้งานภายในได้มากกว่า 24 ชั่วโมงโดยไม่ต้องต่อกับแหล่งไฟภายนอก นอกจากนี้ยังสามารถชาร์จผ่านแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาได้ตลอดเวลา ถ้าพูดถึงราคาจำหน่าย Mercedes Motorhome 2026 เปิดตัวที่ยุโรปในราคาประมาณ 490,000 ยูโร หรือราว 19 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงแต่สมเหตุสมผลสำหรับรถที่รวมความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีขั้นสูงไว้ครบทุกด้าน สำหรับตลาดในเอเชียรวมถึงประเทศไทย คาดว่าราคาจะอยู่ราว 22-25 ล้านบาทแล้วแต่สเปคและอุปกรณ์เสริมที่เลือก Mercedes ยังเปิดโอกาสให้ลูกค้าสามารถเลือกตกแต่งภายในได้เองอย่างอิสระ ตั้งแต่โทนสีวัสดุเบาะไฟตกแต่งรวมถึงลวดลายไม้และวัสดุโลหะเพื่อให้รถทุกคันสะท้อนตัวตนของเจ้าของได้อย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจพิเศษอย่าง Luxury Travel Edition ที่เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติเตาไมโครเวฟระบบกรองอากาศระดับ HEPA และระบบอินเทอร์เน็ตดาวเทียมสำหรับใช้งานในพื้นที่ห่างไกลความประทับใจอีกอย่างของ Mercedes Motorhome 2026 คือความเงียบภายในห้องโดยสารเพราะระบบกันเสียงรบกวนทำได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมเสียงเครื่องยนต์หรือเสียงจากพื้นถนนทุกอย่างถูกควบคุมไว้จนเกือบจะไม่ได้ยินเลย ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องพักโรงแรมระดับ 5 ดาวบนล้อจริงๆ Mercedes ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม โดยใช้วัสดุรีไซเคิลและวัสดุยั่งยืนในการผลิตภายใน เช่นหนังสังเคราะห์ที่ได้จากพืชและผ้าทอจากเส้นใยธรรมชาติทำให้รถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่หรูหรา แต่ยังใส่ใจโลกไปพร้อมกันเมื่อมองโดยรวมแล้ว Mercedes Motorhome 2026 ถือเป็นสุดยอดของความหรูหราและเทคโนโลยีในวงการรถบ้านยุคใหม่ มันคือการรวมความสะดวกสบายของบ้านเข้ากับพลังการขับเคลื่อนของรถระดับโลก เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางอย่างอิสระโดยไม่ลดทอนความหรูหราแม้แต่นิดเดียวและนี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้ Mercedes Motorhome 2026 ไม่ใช่แค่ รถบ้าน ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การใช้ชีวิตที่เหนือระดับ การผสมผสานระหว่างความสง่างาม ความอัจฉริยะและความสะดวกสบายที่ไม่มีที่สิ้นสุดท้ายที่สุด ถ้าคุณคือคนที่ชื่นชอบการเดินทางและต้องการความเป็นส่วนตัวพร้อมความหรูหราในทุกเส้นทาง นี่คือรถที่คุณต้องลองสักครั้งในชีวิต เพราะมันไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือ บ้านในฝันที่เคลื่อนที่ได้ อย่างแท้จริง